ขอต้อนรับเข้าสู่
อาณาจักรฟังไจ
ใจมันเต้นเต้นเป็นจังหวะรัก
ตึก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 เอ้ย ไม่ใช่
เอ้า นี่นี่นี่มันเป็นยูคาริโอตหลายเซลล์ มีเซลล์ประกอบกันเป็นเนื้อเยื่อดำรงชีวิตเป็นผู้ย่อยสลายอินทรีย์ ได้รับสารอาหารจากการย่อยสลายสารอินทรีย์และมีผนังกั้น ซึ่งไม่มีคลอโรพลาสต์ ส่วนการสืบพันธุ์ก็จะมีทั้งแบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศ
การสืบพันธุ์ การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ เป็นการผสมระหว่างเซลล์สืบพันธุ์ และมีการรวมตัวของนิวเคลียส รวมตัวกันเป็นดิพลอยด์ และมีการแข็งตัวในขั้นตอนสุดท้ายแบบไมโอซิส เพื่อลดจำนวนโครโมโซมลงเป็นฮาพลอยด์ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ 1. Fragmentation เกิดจากเส้นใยหักเป็นส่วนๆ แต่ละส่วนเรียกว่าโอเดีย สามารถเจริญเป็นเส้นใยใหม่ได้ 2. Budding การแตกหน่อ เมื่อหน่อเจริญเต็มที่ก็จะขาดออกจากกัน หน่อที่หลุดออกมาก็จะเจริญต่อไป ส่วนใหญ่จะเกิดในยีสต์ 3. Fission แบ่งตัวออกเป็นสองส่วน แต่ละเซลล์จะขอดเว้าตรงกลาง และหลุดออกจากกันเป็นสองเซลล์ ส่วนมากจะพบในยีสต์บางชนิดเท่านั้น 4. การสร้างสปอร์แบบไม่อาศัยเพศ เป็นการสืบพันธุ์แบบไม่มีเพศที่พบมากที่สุด สปอร์แต่ละชนิดจะมีชื่อและวิธีสร้างที่แตกต่างออกกันไป
อาณาจักรนี้แบ่งเป็นสี่ไฟลัม คือ 1. ไฟลัมไซโกโมโคตา 2. ไฟลัมแอสโคไมโคตา 3. ไฟลัมเบซิดิไมโคตา และ 4. ไฟลัมดิวเทโรไมโคตา
ไฟลัมไซโกไมโคตาเป็นราที่มีวิวัฒนาการต่ำสุด
ฮะ อยู่ใต้เหวเหรอ
ลักษณะของเซลล์นี้คือ 1. เซลล์เดี่ยวเจริญอยู่ในน้ำ บนบก และซากพืชซากสัตว์ 2. เส้นใยชนิดไม่มีผนังกั้น 3. ต้องการความชื้น 4. ดำรงชีวิตแบบปรสิตและผู้ย่อยสลาย 5. การสืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์ แบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศ ประโยชน์ คือการผลิตแอลกอฮอล์และกรดฟูติก
ไฟลัมแอสโคไมโคตา ลักษณะคือ 1. เป็นเซลล์เดียวได้แก่ยีสต์ นอกนั้นจะมีเส้นใยที่มีผนังกั้นและเป็นราคล้ายถ้วย 2. ดำรงชีวิตบนบก และ 3. การสืบพันธุ์จะมีการสร้างสปอร์ทั้งอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศ ประโยชน์ ใช้ผลิตแอลกอฮอล์และมีโปรตีนสูง และใช้ผลิตข้าวแดงและเต้าหู้ยี้
เต้าหู้ยี้ ไฟลัมเบซิดิโอไมโคตา ลักษณะ 1. เส้นใยมีผนังกั้น และรวมตัวอัดแน่นเป็นแท่งคล้ายลำต้น เช่น ดอกเห็ด 2. การสืบพันธุ์ แบบอาศัยเพศ และแบบไม่อาศัยเพศ การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ สร้างสปอร์ที่สร้างโดยอาศัยเพศสร้างบนอวัยวะคล้ายกระบองหรือเบซิเดียม ประโยชน์ใช้เป็นแหล่งอาหาร โทษ 1. ทำให้เกิดโรคในพืช 2. มีสารพิษเข้าทำลายระบบประสาท ทางเดินอาหาร ตับ และหัวใจ
ไฟลัมดิวเทโรไมโคต้า ลักษณะ 1. เส้นใยมีผนังกั้น 2. สืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเท่านั้น โดยสร้างสปอร์ที่เรียกว่าโคนิเดีย ประโยชน์ 1. ใช้ผลิตยาปฏิชีวนะ ใช้ผลิตเต้าเจี้ยว ใช้ผลิตเหล้าสาเก ส่วนโทษทำให้เกิดโรคในพืช สร้างสารพิษทำให้เกิดโรค ทำให้เกิดโรคในคน เช่น กลากเกลื้อน โรคเท้าเปื่อยหรือฮ่องกงฟุต
อีกากเกลื้อนน่ะ